นักข่าวพลเมืองวันนี้ชวนดูการออกแบบแปลงเกษตรหน้าแล้งค่ะ เพื่อบริหารจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ติดตามเรื่องนี้กับคุณพลรวัฒน์ ดวงเข็ม นักข่าวพลเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
พาคุณผู้ชมมาที่อำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์แปลงจัดการน้ำที่ทิสิทธิ์และทีมงานของเขาได้เข้ามาจัดการทั้งระบบเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ภายใต้โจทย์คือมีน้ำเพียงพอต่อการปลูกต้นไม้ให้โตเป็นป่าครับ
เมื่อก่อนอยู่นี่ใส่ระบบการหดน้ำแบบมือถือ เขาว่ามือถือนี่ในกรณีบ่แม่นว่าใส่มือถือแอปพลิเคชันนะครับใส่กระคุเนี่ยครับตักน้ำมาหด แล้วหลังจากนั้นก็คือปลูกยางกระต่ายหมด ฉะนั้นตอนที่พี่เขามาในจุดนี้นะครับก็คือมาจัดการเรื่องระบบวางผังใหม่หมดเลยก็คือทั้งระบบน้ำระบบไฟอยู่สวนนี่มีชุดแผงโซลาร์ชุดนี้เป็นชุดร่วมนะครับเป็นขนาดสามร้อยสามสิบวัตต์จำนวนหกแผงซึ่งตัวนี้ผมเฮ็ดเป็นหลังคาหลังคาคุ้มเป็นห้องเก็บของเลยข้างในก็จะมีปั๊มชักขนาดนิ้วนึงไอ้นิ้วครึ่งนะครับนิ้วครึ่งตัวนึงเพื่อดูดน้ำจากสองสระเนี่ยครับ สระสองสระนะครับเพื่อจะอัดเข้าไปหา ถังญี่ปุ่นผมสูบแค่สามรอบประมาณครึ่งมือนะครับก็ได้อยู่ อ่า หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตร
ในหน้างานโคกหินสตอรี่ที่ทิสิทธิ์เข้ามาทำนั้นวันนี้สามารถเลี้ยงต้นไม้ที่ปลูกใหม่ให้รอดมาได้แล้วหนึ่งปีครับโดยที่ยังมีน้ำในบ่อกักเก็บที่เพียงพอและยังสามารถใช้ได้อีกจำนวนมากครับ
เมื่อเฮาปลูกปลูกต้นไม้ เฮาก็ต้องมาซอยเม่นเนี่ยแบ่งโซนในการหด บ่แม่นว่าต่อทีเดียวเปิดทีเดียวหมดก็บ่สามารถทั่วถึงได้ฉะนั้นผมก็เลยเป็นการซอยเม่นเพื่อแบ่งโซนในการหดนั่นนะครับ ทั้งน้ำหยดตัวนี้สูงขึ้นมาจากระดับพื้นดินปกตินะครับ เมตรถึงเมตรยี่สิบแล้วแต่จะเฮ็ดได้ ความกว้างของมันผมเฮ็ดไว้อยู่ที่ สามเมตร สามเมตรแล้วก็สูงยาวความยาวดิหกเมตรตรงนี้ผมเพื่อไว้สำหรับเฮ็ดทางน้ำหยดทั้งหมดสามใบนะครับเทปูนนะครับความหนาของปูนเนี่ยที่เฮ็ดอยู่เนี่ย หนาสิบเซนตัวนี้เป็นถังขนาด สองพัน ลิตรน้ำนี่มาจากไหนก็คือน้ำมาจากสระข้างล่างนะครับที่ห่างจากตรงนี้ไปอยู่ ประมาณสองร้อยเมตรนะครับตรงข้างล่างตัวนี้ใส่ปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับในการสูบขึ้นมาก็คือสูบมาเก็บบนแท่งนะครับ น้ำก็จะมาตาม เนี่ยครับเขาแท่งข้างบนนะครับ แล้วพอเขาปุ๊บเนี่ยเมื่อฐานฐานของของแท่นเนี่ยครับ มันอยู่ระดับที่ ได้ระดับน้ำเข้าระดับน้ำก็คือทอกัน น้ำเข้าบนมันจะไหลออกล่างครับซึ่งเม่นตัวนี้เป็นเม่นเดียวกันในการทั้งปล่อยและก็กระจายน้ำพร้อม
ทิสิทธิ์จะใช้เครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์สูบน้ำจากบ่อกักเก็บหลักขึ้นไปเก็บไว้บนแท้งน้ำขนาด สองพัน ลิตรครับก่อนที่จะส่งไปในท่อด้วยระบบแรงโน้มถ่วง ให้น้ำไหลลงที่ต่ำโดยใช้แรงดันจากในถังควบคุมครับ น้ำจะถูกส่งไปในท่อน้ำหยดที่ถูกปักไว้กับพืชนั่นเองครับ
ที่ใส่ท่อพี่อีแบบค่าสมเนี่ยมันหนาอายุการใช้งานมันสูงมันมาครับ ผมก็สามารถย้ายเม่นเนี่ยช่วงนี้เป็นแถว สี่ ครับแถวสี่เมตรถ้าเกิดตรงเนี้ยมันโตได้สักระยะแล้ว เข้าบ่ต้องหดมาแล้วเข้าก็สามารถย้ายเม่นทั้งเม่นนะครับมาอยู่ร่องกลางได้เลย ซึ่งสามารถปลูกพืชแซมตรงกลางได้ต่ออีก